ทบทวนคณิตพิชิตข้อสอบ O-NET ป.6 เรื่องการแก้โจทย์เศษส่วนและทศนิยมระคน ข้อที่ 1 ในวงเล็บ 2.355 หาร 0.5 บวก 3 เศษ 2 ส่วน 5 เท่ากับเท่าใด ตัวเลือกที่ 1 5.91 ตัวเลือกที่ 2 7.51 ตัวเลือกที่ 3 8.11 ตัวเลือกที่ 41.11 ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2562 มีวิธีคิดดังนี้ ในวงเล็บ 2.355 หาร 0.5 บวกจำนวน 3 เศษ 2 ส่วน 5 เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วน 2.355 เท่ากับ เศษ 2,355 ส่วน 1,000 0.5 เท่ากับ เศษ 5 ส่วน 10 2.355 หาร 0.5 เท่ากับเศษ 2,355 ส่วน 1,000 หารเศษ 5 ส่วน 10 การหารเศษส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษส่วนตัวหาร จะได้เศษ 2,355 ส่วน 1,000 คูณเศษ 10 ส่วน 5 เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน จำนวน 3 เศษ 2 ส่วน 5 เท่ากับ ในวงเล็บ 5 คูณ 3 บวก 2 ส่วน 5 เท่ากับเศษ 17 ส่วน 5 จะได้ ในวงเล็บ 2.355 หาร 0.5 บวกจำนวน 3 เศษ 2 ส่วน 5 เท่ากับในวงเล็บเศษ 2,355 ส่วน 1,000 คูณเศษ 10 ส่วน 5 บวกเศษ 17 ส่วน 5 ตัด 0 10 กับ 1,000 ออกฝั่งละ 1 ตัว 2,355 กับ 5 หารด้วย 5 2,355 หารด้วย 5 ได้ 471 5 หารด้วย 5 ได้ 1 เศษ 17 ส่วน 5 ทำตัวส่วนให้เป็น 10 โดยนำเศษ 2 ส่วน 2 มาคูณ ในวงเล็บเศษ 471 ส่วน 100 คูณเศษ 1 ส่วน 1 บวกในวงเล็บเศษ 17 ส่วน 5 คูณเศษ 2 ส่วน 2 เท่ากับเศษ 471 ส่วน 100 บวกเศษ 34 ส่วน 10 เปลี่ยนเศษส่วน เป็นทศนิยม เท่ากับ 4.71 บวก 3.4 เท่ากับ 8.11 คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 3 8.11 ข้อที่ 2 ในวงเล็บจำนวน 3 เศษ 1 ส่วน 4 บวก 0.25 หารเศษ 7 ส่วน 10 เท่ากับเท่าใด ตัวเลือกที่ 1 0.05 ตัวเลือกที่ 2 2.1 ตัวเลือกที่ 3 2.45 ตัวเลือกที่ 4 5 ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2561 มีวิธีคิดดังนี้ ในวงเล็บจำนวน3เศษ1ส่วน4บวก 0.25 หารเศษ7ส่วน10เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน จำนวน3เศษ1ส่วน4เท่ากับในวงเล็บ4คูณ3บวก1ส่วน4เท่ากับเศษ13ส่วน4เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วน 0.25 เท่ากับ เศษ25ส่วน100ในวงเล็บจำนวน3เศษ1ส่วน4บวก 0.25 หารเศษ7ส่วน10เท่ากับในวงเล็บเศษ13ส่วน4บวกเศษ25ส่วน100หารเศษ7ส่วน10 25กับ100หารด้วย25 25หารด้วย25ได้1 100หารด้วย25ได้4เท่ากับในวงเล็บเศษ13ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4หารเศษ7ส่วน10เท่ากับเศษ14ส่วน4หารเศษ7ส่วน10การหารเศษส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษส่วนตัวหาร เท่ากับเศษ14ส่วน4คูณเศษ10ส่วน7 14กับ7หารด้วย7 14หารด้วย7ได้2 7หารด้วย7ได้1 10กับ4หารด้วย2 10หารด้วย2ได้5 4หารด้วย2ได้2 2กับ2หารด้วย2 2หารด้วย2ได้1เศษ1ส่วน1คูณเศษ5ส่วน1เท่ากับ5คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่4 5ข้อที่3เศษ9ส่วน8คูณเศษ10ส่วน21คูณเศษ14ส่วน25มีค่าเท่ากับข้อใดตัวเลือกที่1 0.28ตัวเลือกที่2 0.30ตัวเลือกที่3 0.35ตัวเลือกที่4 0.60ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2560 มีวิธีคิดดังนี้ เศษ9ส่วน8คูณเศษ10ส่วน21คูณเศษ14ส่วน25 10กับ8หารด้วย2 10หารด้วย2ได้5 8หารด้วย2ได้4 9กับ21หารด้วย3 9หารด้วย3ได้3 21หารด้วย3ได้7 14กับ7หารด้วย7 14หารด้วย7ได้2 7หารด้วย7ได้1เท่ากับ3คูณ5คูณ2ส่วน4คูณ1คูณ25เท่ากับ เศษ30ส่วน100 เปลี่ยนเศษส่วน เป็นทศนิยม เท่ากับ 0.30 คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 2 0.30 ข้อที่ 4 11 เศษ 11 ส่วน 100 ลบ 1 เศษ 1 ส่วน 10 มีค่าเท่ากับข้อใด ตัวเลือกที่ 1 10.01 ตัวเลือกที่ 2 10.1 ตัวเลือกที่ 31.01 ตัวเลือกที่ 41.1 ข้อสอบ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2560 มีวิธีคิดดังนี้ จำนวน 11 เศษ 11 ส่วน 100 ลบจำนวน 1 เศษ 1 ส่วน 10 เปลี่ยนจำนวนคละ เป็นเศษเกิน 11 เศษ 11 ส่วน 100 เท่ากับ ในวงเล็บ 100 คูณ 11 บวก 11 ส่วน 100 11 เศษ 11 ส่วน 100 เท่ากับ เศษ 1111 ส่วน 100 เปลี่ยนจำนวนคละ เป็นเศษเกิน 1 เศษ 1 ส่วน 10 เท่ากับ ในวงเล็บ 10 คูณ 1 บวก 1 ส่วน 10 1 เศษ 1 ส่วน 10 เท่ากับ เศษ 11 ส่วน 10 11 เศษ 11 ส่วน 100 ลบ 1 เศษ 1 ส่วน 10 เท่ากับ เศษ 1111 ส่วน 100 ลบเศษ 11 ส่วน 10 การลบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เท่ากับ เศษ 1111 ส่วน 100 ลบในวงเล็บ เศษ 11 ส่วน 10 คูณ 10 ส่วน 10 เท่ากับ เศษ 1111 ส่วน 100 ลบ เศษ 110 ส่วน 100 เท่ากับ เศษ 1001 ส่วน 100 หรือ 10.01 คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 1 10.01